รบนะฮะ
อ่าครับผมอ่ะยังพาไปเที่ยวกันต่อ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้จะไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติซะหน่อยจะไปแนะนำอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งอยู่ในภาคใต้ ซึ่งเราบอกแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง green season หรืออาจจะโบราณหน่อยก็จะเรียกว่า low season ช่วงฝนตกๆแบบนี้นะครับ
เออ ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปลุยป่าเข้าไปชม แล้วก็เที่ยวสระมรกตกันหน่อยสระน้ำร้อนธรรมชาติในบรรยากาศของป่าเขาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางครามครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่เลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมครับ เดี๋ยวพาไปดูสระมรกตกันหน่อยสระมรกตแห่งนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นบ่อหินปูนนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถลงเล่นน้ำผ่อนคลายได้ อุณหภูมิของน้ำในสระเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส
อืม
ไม่ต้องไปแช่ออนเซ็นถึงญี่ปุ่นเลยนะไปที่กระบี่ก็เที่ยวได้เหมือนกันนะครับ
เออ ครับ
น้ำในสระเนี่ยเขาจะมีสีเขียวมรกตเลย แต่ว่าอาจจะเห็นสีที่แตกต่างกันออกไปบ้าง ขึ้นกับอยู่กับช่วงเวลาที่เข้าเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากสระมรกตเนี่ยยังมีอีกสองสระน้ำก็คือสระแก้ว แล้วก็สระน้ำผุดที่เป็นไฮไลท์ เพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของสระมรกตนี่แหละครับ สวยงามมากเนี่ยอย่างกับภาพใน
ภาพวาดอะ
โปสการ์ดสมัยก่อนนะ
เออเนาะ
คือสองสองสระนี้เนี่ยจะอยู่ห่างขึ้นไปจากสระมรกตประมาณสักแปดร้อยเมตร ซึ่งต้องบอกว่าคุ้มค่าแล้วก็ต้องร้องว้าวแน่นอนถ้าเกิดไปถึงจุดสระน้ำผุดที่มันมีน้ำใสแล้วก็เขียวอมฟ้า ด้วยความที่มีแร่ธาตุอยู่มากนะครับ มันใสจนสะท้อนแสงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละฮะ คือมันสะท้อนขึ้นมาเลยถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่รังสรรค์ไว้อย่างงดงาม และนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะครับเนื่องจากว่าน้ำในสระเนี่ยมันลึกประมาณ
อืม
สี่ถึงห้า เมตรก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกัน
อืม
และนอกจากนี้ใครที่ไปเที่ยวสระมรกตแห่งนี้แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังได้เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติ เป็นป่าร่มรื่นมีพันไม้ที่น่าสนใจ เป็นแหล่งชมนกหายากระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะพบกับสายน้ำไหลและก็สระใหญ่สระเล็กไปตลอดทางสวยงามมากเลยนะครับ โดยมีเส้นทางให้เลือกทั้งสองเส้นทางเลือกระยะทางได้เลยประมาณสักแปดร้อยเมตรอันหนึ่งอันนี้น่าจะเหมาะกับเรา เพราะว่าอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยมีความยาวประมาณ
อา
สองจุดเจ็ด กิโลเมตร
<laughs> เราเลือกระยะสั้น
เออเราเลือกระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
<laughs>
แต่ว่าไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาจะไปบรรจบกันบรรจบกันที่สระมรกตที่เดียวกันอยู่ดีนะครับ
ครับ อืม
สำหรับสระมรกตนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือเปิดตั้งแต่เช้า แปดโมงครึ่งไปถึง ห้าโมงเย็นนะครับก็ขอเชิญชวนให้ไปเที่ยวที่กระบี่กันนะครับดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งมรกตอันดามันด้วยบรรยากาศงดงามติดอันดับโลกซึ่งไม่เพียงแค่ทะเลสวยแต่ก็ยังมีสระน้ำธรรมชาติที่มีความสวยงามไม่แพ้กันอันนี้ต้องไปสัมผัสกันสักครั้งหนึ่งนะครับเป็น unseen ด้วย
อ๋อ โอ้ ส่วนตัวเคยไปตอนเด็ก ๆ นะ แต่ว่าตอนเนี้ยเห็นแล้วพัฒนาไปเยอะมากคุณอากิระ
อ่าถูกต้องครับตอนนี้เขาก็รองรับทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อสักครู่นี้เห็นน้องฝรั่งเมื่อกี้นะครับอูดูสิน้ำใสแจ๋วเลยนะ
สวยมาก ครับ ความสวยงามไม่เปลี่ยนเลยอะเออ
แต่ว่าก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าช่วงนี้หน้าน้ำนะครับจะไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติน้ำตกสระน้ำแบบนี้ฟังเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับ ฟัง ครับ ดีที่สุด